ให้ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ชำระ เงินค่าบ้านหลังส้มแทนการรื้อถอนไม่ต้องรื้อแต่ผมจ่ายค่าบ้านโอเคฉันจ่ายได้แต่ฉันดูก่อนนะบ้านผัวฉันไม่เอาฉันตีมูลค่าไม่กี่แสนฉันไม่เอาถ้ายกได้ก็ยกไปเลยศาลไม่ให้รื้อบ้านให้จ่ายเป็นเงินแทนเนื่องจากบ้านสร้างมาก่อนการซื้อขายอันนี้โอเคผมยอมรับ นะครับ เพราะว่าบ้านมีการบ้านมีการสร้างมานานแล้วอันนี้ความจริงอันนี้เรื่องจริงนะไม่เถียงเพราะแล้ววันนี้ศาลยกฟ้อง บ้านหลังสีส้มนั่นผมไม่เอาแต่ว่าศาลบอกว่าให้ให้ผมเนี่ย จ่ายเงินค่าบ้านให้แกซึ่งในนั้นมันมีทั้งโรงซ้อมมีทุกอย่าง มีออฟฟิศผมมี ห้องแต่งตัวมี สำหรับทำงาน คือมีหมดทุกอย่างมีบ้านมีรั้ว รอบขอบชิดพื้นสแตมป์คอนกรีตมี โอ้มีทุกอย่าง นะครับ เนาะสรุปง่ายๆเลยคดีนี้ที่ดินเป็นของผมตั้งแต่แรกตั้งแต่มีการซื้อขายเป็นโฉนด ตามกฎหมายอยู่แล้วนะครับผมซึ่งถ้าเกิดภาษาบ้านๆคือผมชนะเนี่ย ผมชนะผมตื่นเต้นไหมผมไม่ตื่นเต้น ความจริงเป็นสิ่งไม่ต่อประเมินบ้านบ้านหลังสิบกว่าปีหลังคาก็รั่วปวกกระไหล บอกถ้าเกิดไม่พอใจในมูลค่าก็ต้องยกไปเลยในวันนี้ ถามว่าผมดีใจไหมผมไม่ดีใจแต่ผมต้องทำปกป้องสิทธิผมผมไม่เคยเอาเอารัดเอาเปรียบใครแต่ในเมื่อเอารัดเอาเปรียบ ซึ่งกันและกันมันก็ต้อง คนละหมัดคนละไม้คนละไม้คนละหมัด สะดวกง่ายเลยวันนี้นะครับไม่ต้องไปฟังที่อื่นวันนี้ถ้าเกิดสำนักข่าวช่องไหนจะติดจะติดตามเนาะจะจะตัดตัดคลิปผมไปลงบนโซเชียลมีเดียวันนี้นะครับผมซึ่งศาลพิพากษาแล้วนะครับผมขอบคุณท่านทุกท่านที่แบบอ่า ให้รับชมในตอนนี้นะครับผมยกฟ้องโจทก์ โจทก์คือคนฟ้องเรามาเราคือคนโดนฟ้องแต่เราเป็นเจ้าของที่ อ่า ขับไล่โจทก์และบริวารออกจากที่ดินสรุปสั้นคือหนึ่ง แพ้คดีสองขับไล่ออกจากพื้นที่ดิน ทุกคน ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรทุกแผนกส่งมอบโฉนดที่ดินคืนผมมา ให้จำเลยให้ผมชำระเงินให้กับ คนฟ้องผม ในราคา ตามสภาพบ้านสีส้ม ศาลไม่ให้รื้อบ้านให้จ่ายเงินแทนคุณจะไม่ให้ผมแบบนี้ได้ไง ผมต้องก้ำกืนขืนขมอะไรบ้าง ผมต้องทนเห็นอะไรมานานแล้วบ้าง สิ่งเหมาะสมสิ่งไม่เหมาะสมผมผมไม่เคยไปเอาละจำไว้ว่าผมไม่เคยเอารัดเอาเปรียบใครถ้าผมเอารัดเอาเปรียบใครนะ ผมคงไม่มีถึงวันนี้ โกงผมเท่าไหร่ไปโกงเงินผมไปเท่าไหร่ผมได้คืนหมดแล้ว เอาเปรียบผมไปเท่าไหร่ใครยังไงคนไหนยังไงผมได้คืนหมดแล้วได้คืนเยอะกว่าเดิมด้วยเพราะว่าฟ้าท่านมีตาคุณลองประเมินสิ่งที่เขา สิ่งที่ผู้คนคิดดูว่า ถ้ามันเป็นของเขาจริงเขาจะแล่นไปอยู่ต่างจังหวัด